เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนครับว่าเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แล้วปีการผลิตนี้เนี่ย อธิบายครับว่าฝนนั้นตกยาวสม่ำเสมอเลย ตลอดตั้งแต่เดือนเมษากลางเดือนไปจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนอาจจะไปจนถึงกลางเดือน หรืออาจจะไปหมดจริงๆก็ประมาณเกือบสิ้นเดือน เพราะว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์ในระยะยาวนะครับ ในด้านของโหราศาสตร์เขาระบุไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าปีนี้นาคปล่อยน้ำ ห้าตัว ถ้าเป็นห้าตัวนี่หมายความว่าเดือนพฤศจิกายนนาคตัวสุดท้ายยังคงปล่อยน้ำอยู่ ก็แสดงว่าฤดูการผลิตของเราในปีการผลิตที่กำลังจะก้าวต่อไปนี้จะยาว ฝนจะหมดช้าการออกดอกก็ทุเรียนไม้ผลก็จะช้าลง แต่ว่าเป็นการออกดอกที่ดีมีความสมบูรณ์ตามธรรมชาติ ในด้านของฝนที่ตกเช่นนี้ก็อยากจะนำเรียนครับว่าโรคพืชถือเป็นโรคที่สำคัญ โดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนสามารถที่จะทำให้ต้นเสียหายล้มตายได้ เพราะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในเชิงป้องกันครับการรักษาเป็นการหยุดเชื้อเท่านั้นเอง แต่การป้องกันจะทำให้ไม่เกิด เกิดแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้ โดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตกชุกเช่นนี้นะครับ กลุ่มยาเชื้อที่เราเรียกกันภาษาเราจริงๆแล้วเขาก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นไตรซานหรือจะเป็นรามีน่า ถือว่าเป็นการควบคุมเป็นการป้องกัน และก็สามารถที่จะอยู่ได้ในสภาวะที่มีฝนตกหนักมีความชื้นสูงแล้วก็อยากจะเรียนนะครับว่าบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดตอนนี้ในด้านของการทำธุรกิจในด้านการซื้อขายก็จะเป็น เอ พี Biotech ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ท่านอาจจะได้ยินชื่อแล้วแปลกใจ เอ๊ะ ใช่แอปพลายเคมไหมก็ต้องนำเรียนครับว่าบริษัทแอปพลายเคมจะเป็นผู้ผลิตในด้านของเทคโนโลยีการระบบการผลิตในด้านของวิชาการ แต่ในด้านของการจัดการค้าขายซื้อขายนั้นก็จะเป็น เอ พี Biotech ครับ เรามาติดตามดูประเด็นในด้านข่าวสารด้านการตลาดนะครับ ก็ต้องยอมรับครับ ปีการผลิตนี้เป็นปีแห่งวิกฤตการณ์ เป็นปีที่พี่น้องเกษตรกรนั้นต้องประสบกับความเสียหายประสบกับปัญหามากมายทั้งในด้านของวิกฤตการณ์โลกร้อนภัยธรรมชาติ ที่ทำให้ผลผลิตของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในด้านกลับกันกับมังคุดซึ่งก็มีผลผลิตเพิ่มขึ้น เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสถานะการตลาดของมังคุดขณะนี้เนี่ยมันเข้าสู่ฤดูกาล เป็นนกลไกการตลาดครับที่ทำให้ราคานั้นอ่อนตัวลง แล้วก็ถือว่าพี่น้องชาวสวนหลายท่านก็ออกมา แจ้งข่าวสาร แล้วก็นำเสนอในลักษณะว่า ไม่เห็นมีผู้ใดมีใครมาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาตรงนี้ พี่น้องเกษตรกรครับ ไม่ใช่แค่ในส่วนของมังคุดเท่านั้นนะครับที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่ามะม่วงก็เกิดขึ้นสรุปก็คือพืชเกือบทุกชนิดในปีการผลิตนี้นี่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านการผลิตและด้านการตลาด เรามาดูประเด็นของทุเรียนหลายท่านก็ถามว่าทุเรียนก็ไม่เคยจะมีทำไมตอนนี้ลงก็ไม่ซื้อทำไมราคาทุเรียนก็อ่อนตัวลงสรุปประเด็นเดียวเหมือนกับที่เราได้เคยนำเรียนและพยากรณ์หรือคาดการไว้แล้วว่าปัญหาจะต้องเกิดขึ้นสรุปก็คือปัญหามันก็เกิดขึ้นในเวลานี้คือเราทำทุเรียนออกไปส่งไปทางตู้แล้วก็ไปผ่านด่านในประเทศไทยใช้เวลาวันหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ไปถึงปลายทางคือด่านประเทศจีนตอนนี้ที่ทราบข่าวว่า ตู้ คอนเทนเนอร์หรือตู้ทุเรียนไปติดอยู่ที่ด่านจีนเป็นจำนวนมากและก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านเข้าได้อันเนื่องมาจากต้องรอผลการตรวจสาร Basic Yellow Two แล้วก็แคดเมียมซึ่งเป็นระเบียบของทางปลายทาง พอตู้เข้าไปติดค้างเป็นจำนวนมากท้ายสุดก็คือ ต้นทางก็จะต้องชะลอการซื้อชะลอการส่ง นี่เป็นระบบนะครับซึ่ง ในหน่วยงานที่เป็นผู้รับผิดชอบก็ออกมาแถลงว่าได้ดำเนินการแล้วอะไรแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้หรอกครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่ เราคาดการแล้วว่าจะต้องเกิด มันเป็นระบบ ที่ตลาดปลายทางเขาเป็นผู้กำหนดนั่นเอง ซึ่งในส่วนของแนวทางการแก้ไขครับมันก็มีอยู่แค่สองแนวทางเท่านั้นก็คือปลายทางเขาผ่อนผันให้ คือโดยการสุ่มตรวจบางตู้แต่ที่แน่ๆถ้าจะให้เบ็ดเสร็จนั่นหมายความว่าต่อไปในอนาคตเราก็จะมีห้อง แลบหรือห้องตรวจ ในการร่วมกันระหว่างตลาดต้นทางคือไทยตลาดปลายทางคือจีนตรวจเบ็ดเสร็จตั้งแต่ในแหล่งผลิตหรือในประเทศไทยแล้วผ่านเข้าจีนได้ทันทีจึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มีการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าก็มีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยออกมาขัดขวางหรือไม่เห็นด้วยก็เลยทำให้ แนวทางนี้ถูกตัดออกไป จากระบบของการตรวจสอบการระบายสินค้า ก่อนอื่นก็อยากเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับในการจัดงานขายของเครือชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีเราเริ่มจากสาขาแรกนะครับชัยพฤกษ์ตรีรัตน์จัดรายการพิเศษนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาถึงสามสิบมิถุนายนอันนี้คือจัดเป็นช่วงยาวเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรายการตรงนี้ ถัดมาครับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะจัดงานขายในวันที่สิบและสิบเอ็ดมิถุนายนสองวัน ในส่วนของธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงก็จะมีการจัดงานขายในช่วงสองวันเช่นเดียวกันนะครับในวันที่สิบเก้าและยี่สิบพฤษภาคม ธนาทรัพย์การเกษตรมะขามก็จะจัดงานขายเช่นเดียวกันนะครับสองวันคือวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ถัดมาครับชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ก็จะจัดงานขายในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถัดไปก็คือพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนนะครับ จะจัดงานขายในวันที่ หก และวันที่ เจ็ด มิถุนายน ถัดมาครับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะจัดงานขายในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มิถุนายน สอง วัน ชัยพฤกษ์ทับไซครับก็มีรายการพิเศษเรียกว่าจัดยาวเช่นเดียวกันนะครับ คือตลอดเดือนกรกฎาคม รวมถึงในส่วนของ ชัยพฤกษ์หน้าวัดเขตนาบุญรามนะครับ ก็จัดรายการเช่นเดียวกัน ส่วนชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยานะครับ จัดรายการพิเศษเป็นโปรโมชั่นยาวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ หนึ่ง พฤษภาคมครับ ถึง สามสิบ มิถุนายนก็เรียกว่าจัดไปการยาวเลย ส่วนในรายการพิเศษนะครับ ที่อยากจะเรียนแจ้ง อย่างเช่น ท่านที่ไม่ต้องการรอลุ้นรางวัลนะครับ ท่านสามารถที่จะ ร่วมสะสมยอดกับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง แล้วก็รับรางวัลไปได้เลยทันที รวมถึงรายการลดแลกแจกแถม ในรายละเอียดนั้นผมก็จะได้แจ้งประชาสัมพันธ์ต่อไป ส่วนด้านของชัยพฤกษ์ ในกลุ่มที่มีการจัดรายการพิเศษอีก อย่างกรณีของการสะสมยอด มีการจัดยอดทัวร์ต่างประเทศ ทั้งในด้านของธนาทรัพย์เกษตรมะขาม ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง ชัยพฤกษ์ทับไซ ก็จะมีการสะสมยอด ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่นักกรอาจจะต้องสอบถามรายละเอียดว่าทัวร์เหล่านี้ กับบริษัทใดเราก็จะได้ร่วมกับทางร้านกับในส่วนของ สาขานั้น ในด้านของการจัดรางวัลนั้นแต่ละสาขาแต่ละจุดอาจจะมี เขาเรียกว่ารางวัลพิเศษนะครับ เป็นบัตรกำนัล อย่างเช่น ชัยพฤกษ์ Drive to จะมีบัตรกำนัลที่เป็นมูลค่าสูงทีเดียว รวมถึงรางวัลต่างๆอีกมากมาย เช่นเดียวกันกับธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง รายละเอียดทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็เรียนเป็นภาพให้เห็นครับว่าเราก็จะ มีการจัดงานขาย ดังนั้นอยากจะสรุปในตรงนี้ครับว่าการจัดงานขายในปีการผลิตนี้เราจะเริ่มกันที่ธนาทรัพย์มะขามวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จากนั้นก็ไปต่อกันกับธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงที่วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม กลับมาที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พอไปถึงเดือนมิถุนายนก็จะไปเริ่มที่พฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนนะครับ วันที่ หก วันที่ เจ็ด มิถุนายน แล้วก็ไปปิดการขายในการจัดงานที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งในทุกๆสาขาผมก็จะไปทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกร ท่านที่มีต้องการข้อมูลอะไร ต้องการสอบถามอะไร หรือต้องการอยากจะทราบว่าในผลิตภัณฑ์แต่ละส่วนเนี่ยรายการพิเศษเป็นอย่างไรก็เชิญได้นะครับ กับงานขายของเอ่อ เครือชัยพฤกษ์ในทุกสาขาตามวันเวลาที่ได้ประชาสัมพันธ์มานี้ ส่วนชัยพฤกษ์เกษตรขลุงสัมพันธ์ในการจัดงานขายของชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัล จะจัดในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน โดยในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้พื้นที่ตรงบริเวณหน้าร้านของด้านข้างของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงที่เราจัดในปีที่แล้ว เรียกว่าท่านขับรถผ่านก็จอด และก็สามารถแวะดูหาเลือกซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในปีนี้นะครับ เรามีบริษัทมาร่วมกันทั้งหมดกว่า สามสิบ กว่าบริษัท แล้วก็ในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้ก็จะมีรายการพิเศษ ซึ่งในรายการพิเศษก็จะเป็นส่วนที่บริษัทเป็นผู้มอบให้กับพินักกรที่ผู้มาซื้อมาดูในรายละเอียด แต่ว่าสำหรับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงนั้นจัดเป็นพิเศษต่างหากอีกนะครับ ในวันที่ สิบ มิถุนายนเนี่ยเราจะให้บริการในการตรวจสารพิษตกค้างในร่างกายเขาเรียกว่าตรวจเลือด โดย สำนักงานสาธารณสุขมาเป็นผู้ดำเนินการท่านที่ต้องการที่จะตรวจเพื่อให้รู้ว่าเรามีสารตกค้างในร่างกายหรือไม่ก็ต้องแจ้งสำรองไว้เลยนะครับ สามร้อย ท่านสำหรับในวันที่ สิบ มิถุนายน และในส่วนของรายการพิเศษนั้นไม่ต้องไปลุ้นครับ สะสมยอดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง เดือนพฤษภาคม สิ้นและจะเข้าสู่มิถุนายน ครบยอดท่านรับของแจกของแถมไปได้เลย อันนี้เป็นอีกโชคอีกชั้นหนึ่งที่ทางชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงมอบให้ ส่วนในด้านของการจัดงานขายของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ครับ ก็เป็นรายการพิเศษ มีการมอบรางวัล มีเขาเรียกว่า voucher มีรางวัลต่างๆมากมายทีเดียวในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ พบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to และก็ถือโอกาสตรงนี้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะตรวจเลือดในเรื่องของกรณีสารพิษตกค้างในร่างกาย คือไทยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขครับ จัดให้บริการการเจาะหรือตรวจเลือดเพื่อดูสารตกค้างในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ผมย้ำว่าเฉพาะวันที่ สิบ มิถุนายนเท่านั้น จำนวน สามร้อย ท่าน ท่านไปทำการ สำรองที่หรือจองคิวไว้หรือจะไปตรวจในวันที่ สิบ มิถุนายนได้เลยนะครับวันเดียวเท่านั้นกับจำนวนพี่น้องเกษตรกรสามร้อยท่าน อันนี้เป็นการบริการตรวจฟรีทุกอย่างครับรวมถึงอาหารเครื่องดื่มก็มีให้บริการกับท่านที่ไปร่วมงานเช่นเดียวกัน ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมี เอ็กซ์ตร้า เค ที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้หลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของวัชพืชอันเนื่องมาจากเรา เข้าสู่ฤดูฝนเราทราบดีครับว่าในการป้องกันกำจัดวัชพืชเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้สารเคมีกับการใช้ในด้านของแรงงานตัดหรือจะใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ตัด แต่เราเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วว่าถ้าในช่วงฤดูแล้งเราแนะนำในเรื่องของการตัดแต่พอเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเราคงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด เพราะเป็นตัวที่จะควบคุมได้ในระยะยาวและต้นทุนค่อนข้างจะต่ำแต่พอเราเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูฝนนั่นหมายความว่าวัชพืชเหล่านี้ถ้าหากว่าเขามีความหนาแน่นเกินไปก็จะเป็น แหล่งที่ ทำให้ระบบรากนั้นเขาไม่สามารถที่จะทำงานได้โดยเฉพาะทุเรียนซึ่งทุเรียนนั้นเป็นระบบพืชที่ หน้าดินก็คือมีระบบรากที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็มีความลึกอยู่ไม่เกินแปดนิ้ว เพราะฉะนั้นในช่วงของการ เข้าสู่ฤดูฝนนี้ ถ้าเราปล่อยวัชพืชหนาแน่นเกินไป เขาก็จะปกป้องคุ้มครองในส่วนของ หน้าดินอาจจะมีความชื้นที่สูง รากอาจจะถูกการขาดอากาศการถ่ายเทอากาศเพราะระบบรากของทุเรียนนั้นต้องการอากาศที่ค่อนข้างจะมาก ดังนั้นเราก็ต้องแนะนำครับว่าในช่วงนี้ เราควรจะมีการป้องกันกำจัดหรือการกำจัดวัชพืช คือถ้าเราพูดถึงระบบมันก็มีแค่ ส่วนหนึ่งคือ ถ้าเป็นกรณีสวนที่เป็นร่มเงาวัชพืชก็อาจจะไม่ค่อยเจริญเติบโตนักไม่ค่อยงอกไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าร่มเงานั้นค่อนข้างจะมากซึ่งในส่วนที่สอง ถ้าเป็นกรณีส่วนที่เรา มีลักษณะของอาการโปร่งและ มี ส่วนที่แสงแดดสาดส่องลงไปวัชพืชก็เจริญเติบโตได้เร็ว ดังนั้นในการป้องกันกำจัดนั้นเนี่ยเราก็จะมีแค่สองแนวทางคือการใช้ เครื่องมือตัด การตัดก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ เติมอินทรีย์ลงไปในดิน ช่วยลดความ รุนแรงของภาวะอากาศร้อนแต่ ในปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าถ้าในช่วงฤดูร้อนหรือฤดูแล้งเนี่ยผมก็นำเรียนว่าเราแนะนำเรื่องของการใช้อุปกรณ์ตัด แต่ว่าถ้าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ปัญหาใหญ่ครับปัญหาก็คือเรื่องของแรงงาน เพราะฉะนั้นสารเคมีในการป้องกันกำจัดวัชพืชก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วงตลอดฤดูฝนนี้ หลายท่านก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ แนวคิด แต่ของเรานั้นให้เป็นหลักวิชาการแล้วก็ให้เป็นหลักในเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจของเรา เราเคยมีการศึกษาในเรื่องนี้นะครับว่าระหว่างการกำจัดวัชพืชโดยการตัด กับในส่วนของการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดอย่างถูกต้อง ก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายจาก สองพัน เนี่ยเป็น สองหมื่น หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราใช้สารเคมีเนี่ยเราจะใช้ ต้นทุนประมาณ สองพัน บาทแต่ถ้าเราใช้แรงงานตัดอาจจะต้องใช้ถึง สองหมื่น บาทก็เรียกว่าเป็น สิบ เท่าเพราะฉะนั้น เราก็ต้องกลับมาดูว่าในตลอดฤดูฝนนี้ถ้าเราจะเลือกสารเคมี ในการป้องกันกำจัดเนี่ย เรา ควรจะใช้หรือไม่อย่างไร ก่อนอื่นผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าด้วยความทึบด้วยความหนาแน่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดความชื้นสูงระบบรากนอกจากการทำงานไม่ได้ดีแล้วหรือทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพมันก็ยังมีผลต่อการเป็นที่แหล่งหลบอาศัยหรือเป็นที่ระบาดของ เชื้อราโรคพืชไม่ว่าจะเป็นโรคเน่าคอดินนะครับก็คือในส่วนของพิเทียม เน่าคอดินสเคโรเตียม รากเน่าไฟทอปธอราแล้วแถมในปัจจุบันยังมีฟิวซาเรียมเข้ามาเติมเข้าไปอีก เพราะฉะนั้น ในส่วนของความจริงแล้วในบริเวณโคนต้นของทุเรียนนั้น เขา ยังคงต้องการอากาศต้องการความชื้นต้องการ อากาศที่ถ่ายเท ถ้าเราใน การใช้สารเคมีนั้น มีสารเคมีกลุ่มไหนที่เราสามารถใช้ได้นะครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีแล้วสำหรับพาราควอตอันนี้ก็คือตามตามหลักนะครับไม่มีเราก็จะเหลือสารเคมีสองกลุ่มนั่นก็คือไกลโฟเซต กับในส่วนของกลูโฟซิเนต ไกลโฟเซตก็คือสารกำจัดวัชพืชใบแคบ คือคำว่าใบแคบก็ยกตัวอย่างของหญ้านะครับหญ้าที่มีลักษณะใบแคบยาวอันนี้ก็เราก็เรียกว่าใบแคบไกลโฟเซตใช้ได้ไหมใช้ได้อย่างแน่นอนครับ หลายท่านบอกใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อระบบราก พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ผู้ใช้ครับ คือในหลักการ เราต้องใช้อย่างถูกต้องก่อน ในส่วนของกรณีกลุ่มที่สอง ที่เรามีใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันก็คือไปทดแทนพาราควอต แต่จริงๆแล้วเขาเป็นสารเคมีคนละกลุ่มกลูโฟซิเนตเป็นสารกำจัดวัชพืชทั้งใบแคบและใบกว้าง ย้ำนะครับว่าเขาได้ทั้งใบแคบและใบกว้าง เพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีในโคนต้นทุเรียนหรือในสวนทุเรียนของพี่น้องเกษตรกรหรือในสวนผลไม้เนี่ย มีในกลุ่มของวัชพืชทั้งใบแคบใบกว้างเราก็เลือกกลูโฟซิเนต ในส่วนของคุณสมบัติของเขาย้ำตรงที่ว่าทั้งใบแคบและใบกว้างทีนี้มาดูประเด็น ในเรื่องของปัญหา ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก็คือ เราพ่นไปในโคนต้นไม่ได้ วัชพืชส่วนใหญ่ที่มันเป็นปัญหาก็คืออยู่ในโคนต้น และถ้าเราพ่นไม่ได้เรา จะทำยังไงเราก็ต้องตัดสิ พี่น้องเกษตรกรครับผมย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าสารกำจัดวัชพืชทั้งในส่วนของไกลโฟเซตคือวัชพืชใบแคบกลูโฟซิเนตใบแคบใบกว้าง ในวิธีการใช้ ในวิธีการใช้นั้นเราทราบดีกันอยู่แล้วว่า สารในกลุ่มนี้มีลักษณะของการดูดซึมเข้าไป การทำงานของเขานั้นเขาจะต้องซึมผ่านเข้าไปในใบ เมื่อซึมผ่านเข้าไปในใบแล้วเขาก็จะไปทำลายแหล่งพลังงานของวัชพืช ไปทำลายโปรตีนหรือแหล่งพลังงานในวัชพืชวัชพืชก็ค่อยตายตายไปอย่างช้าๆนี่คือลักษณะการทำงานของเขา ในด้านของวิธีการใช้เราทราบดีอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองประเด็นตรงนี้ส่วนใหญ่ เวลาที่พ่นต้องพ่นให้เปียกต้องพ่นให้โชกนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะเป็นอันตรายกับในส่วนของทุเรียนเพราะว่าเขาสามารถเข้าทางระบบรากได้และก็ไม้ผลชนิดอื่นเนื้อหาสาระเรายังไม่จบครับคงต้องติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ